อ่ะมาโอเค วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องของโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับว่าทำไมลิเวอร์พูลเนี่ยถึงยังไม่ต่อสัญญานักเตะรายนี้นะครับซึ่งเป็นนักเตะคนสำคัญของลิเวอร์พูลเลยว่าทำไมณปัจจุบันนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยถึงยังไม่ได้มีท่าทีที่จะต่อสัญญากับโมฮัมเหม็ดซาลาห์เลยซึ่งย้อนแย้งกับฟอร์มการเล่นมากๆนะครับซึ่งฤดูกาลนี้เนี่ยซาลาห์เนี่ยก็เหมือนจะโชว์ฟอร์มโคตรจะโคตรโคตรเก่งเลยนะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยแบบว่าปีนี้เนี่ยยิงไป30กว่าประตูแล้วครับในทุกรายการเนี่ยก็เรียกได้ว่าทุก แฟนบอล ทั่วโลกเนี่ยคิดเห็นเป็นสิ่งเดียวกันเลยนะครับว่าลิเวอร์พูลควรต่อสัญญากับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไม่ว่าจะขออะไรก็แล้วแต่ว่าก็ให้โมไป ตามที่โมต้องการเลยนะครับแต่กลับกันนะครับกลายเป็นว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยก็ยังไม่ได้มีท่าทีอะไรที่จะต่อสัญญากับโมฮัมเหม็ดซาลาห์เลยฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้เนี่ยเราจะมาวิเคราะห์กันนะครับว่าเหตุอะไรนะครับทำไมการต่อสัญญากับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ยังไม่ลงรอยกันสักทีอย่างแรกเลยนะครับจากการที่ผมหาข้อมูลกันมานะครับข้อแรกเลยเนี่ยก็คือนโยบายของทางสโมสรนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ได้มีนโยบายในการต่ออายุสัญญานะครับกับนักเตะที่มีอายุเกิน30ปีแต่โมฮัมเหม็ดซาลาห์เนี่ยอายุเกิน32แล้วแต่ในข้อแรกเนี่ยเราต้องมาดูนะครับว่าถึงแม้ว่าโมเนี่ยจะอายุเยอะก็จริงนะครับแต่ด้วยศักยภาพของโมเนี่ยแล้วก็ฝีเท้าของเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่ามันอยู่ได้อีก 2-3 ปียาวๆเลยนะครับกับ สถิติการทำประตูแล้วก็แอสซิสต์ในฤดูกาลนี้แล้วก็การเป็นตัวสำคัญของทีมเนี่ยชัดเจนเลยนะครับกับเกมแมนซิตี้เนี่ยถ้าไม่มีโมฮัมเหม็ดซาลาห์ตัวเปลี่ยนเกมอย่างเงี้ยครับการที่ลิเวอร์พูลจะบุกไปชนะ แมนซิตี้เนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยากแต่ถ้ามีโมฮัมเหม็ดซาลาห์เนี่ยก็เป็นเรื่องที่มันแบบว่า ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติว่าไม่มีโมเนี่ยก็เรียกได้ว่ามันก็เป็นงานที่ยากขึ้นนะครับและในหลายๆเกมเนี่ยโมฮัมเหม็ดซาลาห์เนี่ย <coughs> เขาก็โชว์ให้เห็นแล้วว่า อายุเนี่ยเป็นเพียงตัวเลขกับเขานะครับก็เจ้าตัวเนี่ยรักษาสภาพความฟิต มาตลอดนะครับและข่าวนอกสนามเนี่ยก็แทบจะไม่ค่อยมีเลยสำหรับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ก็เรียกว่าเป็นนักเตะที่มีระเบียบวินัยถึงแม้ว่าอายุจะเยอะแล้วก็ตามนะครับข้อนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นข้อที่มองข้ามได้นะครับกับ ผลงานของโมแล้วเนี่ยก็จริงๆแล้วเนี่ยอายุก็เป็นเรื่องที่มองข้ามได้หากเจ้าตัวเนี่ยยังโชว์ฟอร์มในระดับนี้ต่อไปเรื่อยๆต่อมาเนี่ยก็เป็นเรื่องของค่าเหนื่อยนะครับแน่นอนว่าการต่อสัญญาใหม่เนี่ยโมก็ต้องมีการได้ค่าเหนื่อยที่มันมากขึ้นอยู่แล้วนะครับณตอนนี้เนี่ยโมเนี่ยก็รับอยู่ที่ 300,000 กว่าปอนด์นะครับเท่าที่ผมเห็นมาคร่าวๆก็แน่นอนครับผลงานระดับนี้ แน่นอนถ้าสมมติว่าเป็นแมนยูเนี่ย 4-5 แสนต้องมีนะครับแต่ว่ามันดันเป็นลิเวอร์พูลนะครับก็ แน่นอนลิเวอร์พูลเนี่ยเขามีเพดานเรื่องค่าเหนื่อยนะครับถ้าสมมติว่าการต่อสัญญาโมฮัมเหม็ดซาลาห์เนี่ย ผมรู้สึกว่าการที่โมจะได้ 400,000 ปอนด์อีกปี 2 ปีเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ขี้เหร่เลยนะครับก็มันเป็นบั้นปลายสัญญาแล้วมันก็ดูเหมือนว่าจะเป็นสัญญาฉบับสุดท้ายของซาร่าแล้วเนี่ยมันก็ต้องเป็นสัญญาที่ ดีที่สุดของตัวเขาแล้วอ่ะเพราะว่ามันเป็นค่อนข้างที่จะปลายอาชีพแล้วเนี่ยกับการที่รับ 400,000 ปอนด์1ปี2ปีสุดท้ายเนี่ยผมว่ามันไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับแต่ว่า สโมสรของลิเวอร์พูลเนี่ยก็ยังไม่ได้มีท่าทีอะไรนะครับเพราะว่ามันเป็นเพดานค่าเหนื่อยที่มันสูงเกินไปกับนักเตะที่ มีอายุเกิน30ปีแล้วกับนโยบายของทางสโมสรที่ไม่ได้มีท่าทีที่จะต่อสัญญากับนักเตะที่มีอายุมากกว่า30ปีขึ้นไป ทั้งนี้เนี่ยมันก็ย้อนแย้งกับแฟนบอลลิเวอร์พูลมากก็คือแบบว่า ด้วยฟอร์มอย่างนี้เนี่ยไม่มีใครอยากปล่อยโมออกไปหรอกเพราะว่าเขายิงกระจุยกระจายขนาดนี้เนี่ยแล้วค่าเหนื่อย 400,000 ปอนด์เนี่ยให้ไปเหอะไม่มีคำว่ามากเกินไปเลยกับฟอร์มนะตอนนี้แต่ทาง บอร์ดบริหารของทางลิเวอร์พูลเนี่ยมันก็ยังคุยกันไม่ลงตัวสักเท่าไหร่ ต่อไปเนี่ยก็เป็นเรื่องของข้อเสนอแล้วก็เงื่อนไขส่วนตัวนะครับก็อาจจะยังไม่ดีพอถูกใจกับโมนะครับแน่นอนว่าด้วยฟอร์มของโมฮัมเหม็ดซาลาห์เนี่ยมันร้อนแรงขนาดนี้เนี่ยเขาก็ได้ไม่มี ทีมเขาก็ไม่ได้มีแค่ลิเวอร์พูลทีมเดียวที่อยากจะต่อสัญญานะครับมันก็ยังมีทีมอื่นที่สนใจในตัวเขาอยู่อย่างเช่นลีกซาอุเป็นหลักเลยที่อยากจะมาทุ่มซื้อโมนะครับแน่นอนว่า ทางสโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยมันก็2จิต2ใจถ้าสมมติว่า มีคนมายื่นซื้อโม200ล้านปอนด์อย่างเงี้ยกับนักเตะอายุ32อย่างเงี้ย แล้วแบบว่าเอ้ยเงินมหาศาลเลยนะแล้วปีหน้าเนี่ยถ้าโมซาลาห์ไม่ได้ฟอร์มอย่างนี้เนี่ย กับการที่เราจะไปโก่งราคานักเตะ มันก็อาจจะไม่ถึงแต่ด้วยสถานการณ์ของโมตอนนี้เนี่ยมัน ฟอร์มเนี่ยมันดีมากๆเรียกได้ว่าปีนี้เนี่ยลุ้นบัลลังก์ดอร์ได้เลยนะครับสำหรับโมซาลาห์ถ้าพาลิเวอร์พูลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยถ้าสมมติว่าจบอย่างนี้เนี่ย มูลค่าของตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์เนี่ยแน่นอนว่ามันต้องสูงลิ่วแน่นอนและก็ทีมอย่างซาอุที่มีกำลังจ่ายเนี่ยเขาก็พร้อมจ่ายทุกราคาถ้าสมมติว่าลิเวอร์พูลตั้งขายในปีนี้เนี่ย200ล้านปอนด์เนี่ยก็เชื่อว่าอาจจะมีทีมซาอุทีมหนึ่งนะครับมาฉีกสัญญาแล้วก็รับตัวของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ไปแล้วมันก็2จิต2ใจสำหรับลิเวอร์พูลถ้าสมมติว่าเก็บเอาไว้แล้วต้องมาแบกรับค่าเหนื่อย แต่ปีหน้าฟอร์มโมไม่ได้เปรี้ยงปร้างอย่างนี้เนี่ย มูลค่าในการขายของโมเนี่ยมันก็อาจจะลดไปทางนี้เนี่ยบอร์ดบริหารก็มาชั่งน้ำหนักกันไงว่าแบบว่าเฮ้ยถ้าขายเนี่ยได้เงินก้อนโตเลยนะแต่มันจะไม่ถูกใจแฟนบอลเพราะแฟนบอลเนี่ยต้องการ โมอยู่กับทีมแล้วมันก็เสียโครงสร้างของทีมไปนะตอนนี้เนี่ยโมเป็นแกนหลักของทีมเลยนะครับถ้าสมมุติว่ามันขายออกไปเนี่ย สมดุลของทีมเนี่ยมันก็อาจจะหายไปได้นะครับเพราะว่าโมตอนนี้เนี่ยเป็น หัวใจสำคัญในแนวรุกเลยก็ ถ้าสมมติว่าขาดโมไปเนี่ยแต่ได้เงินกลับมาเนี่ยแต่ถ้าสมมติว่าลิเวอร์พูลไปหาซื้อตัวแทนของโมได้ แล้วสมมติว่ามาทดแทนได้เนี่ยมันก็ดีไปแต่ถ้าสมมติว่ามันทดแทนไม่ได้เนี่ยมันก็ต้องหากันต่อไปเงิน200ล้านเนี่ยก็อาจจะจ่าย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 ไปจนกลับมาเท่าทุนนะครับก็ ต้องรอดูนะครับว่าสโมสรจะตัดสินใจยังไงกับการที่ อยากจะต่อสัญญากับโมหรือว่าหาทางที่จะขายโมออกไปกับ การที่ได้เงินก้อนโตมานะครับส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า มันก็ดีทั้งสองฝ่ายครับ ถ้า ทำข้อแรกแน่นอนว่าดีกับสโมสร แต่ไม่ถูกใจแฟนบอลแน่นอน เพราะว่า โมตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตำนานสโมสรเลย ยังไงแฟนบอลเนี่ยไม่อยากให้โมไปแน่นอนกับฟอร์มขนาดนี้ แล้วก็ ผมรู้สึกว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยเขาก็มีท่าทีที่อยากต่อสัญญานะครับ แต่ด้วยท่าทีที่แบบว่า ถ้าสมมุติว่าโมเนี่ยต่อสัญญาก็จริงเนี่ยฝั่งของสโมสรเนี่ยเขาก็จะเสียดายไปว่าการขายโมไปเนี่ยมันจะได้เงินก้อนโต แต่สิ่งที่เขาจะได้กลับมาเนี่ยก็คือแฟนบอลเนี่ย เขาก็จะ ไม่ค่อยถูกใจการกระทำสิ่งนี้สักเท่าไหร่ อ่ะงั้นก็ต้องมารอดูการจบฤดูกาลนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ ส่วนใหญ่เนี่ย สโมสร นักหรือว่านักเตะเนี่ยที่สัญญามักใกล้หมดมันมักจะฟอร์มดี แต่ถ้าไปต่อสัญญากลางคันอย่างเงี้ย นักเตะมันก็อาจจะฟอร์มตกลงไปนะครับ ซึ่งเราเห็นกันมาหลายๆคนแล้ว ฉะนั้นแล้วเนี่ย สโมสรลิเวอร์พูลเนี่ยเขาก็อาจจะปล่อยให้ซาร่าเนี่ยเล่นจนจบฤดูกาลเลยโดยฟอร์มที่มันแบบว่าร้อนแรงอย่างนี้ แล้วพอจบฤดูกาลก็ค่อยต่อสัญญาก็เป็นได้ เพราะว่าถ้าไปต่อกลางคันเนี่ยซาร่าอาจจะฟอร์มตกเหมือนหลายๆคนที่ผ่านมาครับ